สวัสดีครับ เจ อาร์ เองนะคะ วันนี้เจ๊จะมาสอนทุกคนเขียนคิ้วง่ายๆใน ห้า นาทีจ้ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะมีดินสอเขียนคิ้วค่ะ แล้วก็ด้ามแปรงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะสอนวัดก่อนนะตัวเอง หัวคิ้วนะคะ เราจะชนกับบริเวณที่เป็นหัวตานะคะ แล้วก็จุดโก่งนะคะ จะอยู่ที่สิ้นสุดตาขาวค่ะ แล้วก็ จุดตกของคิ้วนะคะ ก็จะผ่านจมูก แล้วก็ผ่านหางตาไปนะคะตัวเอง แล้วก็จุดตัดอีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็คือแนวขนานของคิ้วนะคะ ไปตัดกับเส้นที่สามนะ ก็คืออันนี้คือวอร์มคร่าวๆก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเขียนจริงแล้วนะ นะคะ หัวคิ้วนะคะ อยู่ตรงกับ หัวตานะคะ นะ ดูกันดีๆล่ะ จากนั้นนะคะ จุดโก่งของคิ้วนะคะ จะอยู่ที่สิ้นสุดตาขาว นะคะ แล้วก็บริเวณหางตานะคะ ก็คือตกได้ไม่เกินจุดนี้นะคะ นะคะ หรือจะยาวกว่ายาวได้นิดหน่อยนะคะ ก็คือผ่านจมูกขึ้นมา แล้วก็ผ่านหางตามาค่ะ แล้วก็แนวขนานนะคะ ก็คือจุดตัดที่จะเป็นจุดของหางคิ้วนั่นเองนะคะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะเริ่มใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลนะคะ ลากแนวขนานเฉียงขึ้นไปนะคะ ตามแนวคิ้วของเราอยากจะได้โก่งมากโก่งน้อย เราก็สามารถที่จะดีไซน์เขียนได้เลยค่ะ นะคะ พอเราเขียนนะคะ เราก็เขียนจาก จากหัวคิ้วนะคะ ไปถึงจุดโก่งก่อน แล้วก็ลากจากจุดโก่งไปหาหางคิ้วนั่นเองนะคะ ก็คือเส้นขนานเนี่ยก็คือต้องขนานจริงๆนะตัวเองอย่าอย่าได้เบี้ยวเด็ดขาด ไม่งั้นคิ้วก็จะเบี้ยวตาม นะคะ แล้วเราก็จะระบายระบายระบายด้วยดินสอให้แน่นก่อน แล้วเราก็จะลงด้วยอายแชโดว์นะคะ ซึ่งอายแชโดว์ที่จะใช้วันนี้จะมีสีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลกลาง แล้วก็น้ำตาลเข้มค่ะนะคะ เราก็จะร่างหัวคิ้วเบาๆด้วยสีน้ำตาลอ่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆจิ้มไปที่สีน้ำตาลกลางค่ะ ระบายไปนะคะ ให้สีมันแน่นๆหน่อย เพราะว่าคิ้วทรงนี้จะเป็นทรงมาตรฐานนะคะ แล้วก็หางคิ้วเราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ เน้นเฉพาะที่หางนะคะ แล้วก็เบลนนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตัวเองจะสังเกตว่าเจ๊จะเน้นบริเวณหางคิ้วให้มันเยอะหน่อย นะ ด้วยสีดำ นะคะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ เราก็จะใช้แปรงเปล่าๆนะคะ มาเบลนบริเวณหัวคิ้วเพื่อให้หัวคิ้วดูฟุ้งๆ คิ้วจะได้ดูไม่แข็งเกินไปนะคะ จะได้ดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เราจะใช้ คอนซีลเลอร์นะคะ มาเก็บบริเวณส่วนเกินของคิ้วนะคะ ซึ่งง่ายๆมากๆตัวเองก็ ระบายไปตามแนวคิ้วที่ตัวเองวาดนะคะ แล้วก็ส่วนไหนที่เกินตัวเองก็ลบออกนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ นี่แหละง่ายๆตัวเองก็ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็น นะ นอกจากว่าด้านล่างเราทำแล้วยังสามารถที่จะทำด้านบนได้ในกรณีที่เราวาดเลอะเทอะนะคะ นี่แหละ ก็จะเหมือนที่เจ๊ทำอยู่นะต้องลองดู แต่ละคนก็จะมีทรงคิ้วที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งวันนี้คิ้วที่เจ๊จะสอนพวกเราก็คือเป็นทรงคิ้วมาตรฐานนะ ก็คือจะมีความโค้งนะคะ แล้วก็จะมีความแหลมตรงปลายนะคะ ถ้าคิ้วสระอิเขียนง่าย ถ้าเขียนคิ้ววันนี้เป็นคิ้วสระอิไม่ยากนะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นมัสคาร่าคิ้วค่ะ มาเริ่มอีกข้างหนึ่งตัวเองก็เริ่มเหมือนกันนะคะ หัวคิ้วอยู่หัวตานะคะ จุดโก่งอยู่สิ้นสุดตาขาวนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณจุดตกของคิ้วนะคะ ลากผ่านจมูกผ่านหางตาไปค่ะนะคะ แล้วก็เริ่ม ระบายเหมือนที่เจ๊สอนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ เขียนในแนวขนานนะคะของคิ้วเนี่ยนะคะ ก็คือระบายในแนวขนาน นะ ก็คือ มันช้าหน่อยไม่เป็นไรตัวเอง แต่เพื่อความเนี้ยบนะคะ แต่ปกติเวลาเจ๊เขียนเจ๊ก็จะไม่ได้วัดละ เพราะว่าเจ๊จะกะเอาจะเริ่มรู้ด้วยสายตาแล้วนะคะ แล้วเราก็ระบายเหมือนเดิมเลยด้วยดินสอ แล้วจากนั้นก็ลงอายแชโดว์ไล่ไปนะคะ สีอ่อนกลางเข้มนะคะ เนี่ยแหละตัวเองวิธีเดียวกันเลยนะคะ คิ้วซ้ายคิ้วขวา แล้วเวลาเราระบายเนี่ยเราก็ต้องมองทั้งกระจกใกล้แล้วก็กระจกตรงด้านหน้าเราด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นทุกองศาแหละตัวเองมันก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มความยาวก็เพิ่มได้นิดหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ งงอะไรก็ถามเจได้นะ ขอบคุณค่ะ